สวัสดียามแลงค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะ 5 โมงกว่าๆจ้า 6 โมงแล้วนะคะ ตี๋มายออกมานั่งออกกำลังกายค่ะ นะคะ มื้อนี้มื้อพักผ่อน <laughs> เฮ็ดงานมา โอ้ เดือนนี้ทั้งเดือนเฮ็ดงานหลาย เดือนที่แล้วก็เฮ็ดงานหลายค่ะ เดือนนี้ก็งานเขามาหลายค่ะพี่น้องนะคะ สวัสดีเด้ออีกรอบหนึ่ง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ตี๋น้อยบ่อยู่นะคะ ตี๋น้อยพ่อเพิ่นเอาไปในเมืองเบเกนนำนะคะ ไปหาญาติพี่น้องเขานะคะ กลับวันอาทิตย์ค่ะ <laughs> ตี๋น้อยบอกว่า โอ้ย ฉันน่ะก็บ่อยากไปเด้ว่าซั่น เพิ่นว่าไปโลด ก็เลยบอกลูก ต้องสอนลูกนะคะ เดี๋ยวเขาสิมีอคติกับพ่อเขานะคะ อันใดเขาผิดพลาดเขาก็ใหญ่แล้วเนาะ เฮาบ่จำเป็นต้องบอกต้องสอนกันพี่น้องนะคะ ควรที่จะรู้อันใดผิดอันใดถูกเนาะ ใหญ่แล้วนะคะ ตี๋มายก็มีหน้าที่สอนลูกนะคะ โอ้ย พุ้นน่ะเนาะ น้ำตก น้ำตกพี่น้อง ไปค่ะ เดิน บรรยากาศยามแลงก็แดดออกพี่น้อง มื้อวานนี่ก็ฝนตก เบิดมื้อเบิดเว็นนะคะ ฝนตกเมื่อวานนี่ ตี๋มายก็ได้ไปซื้อของ ซื้อแนวกุ้งแนวกินมาไว้ให้ลูกนะคะ พิซซงพิซซ่า แล้วก็ขนมปงขนมปัง เนื้อมุงเนื้อหมู ผักนะคะ บักแตงเอามาตำกิน อยู่ผู้เดียวมันก็บ่อยาก เชื่อบ่ ตี๋มายยังบ่ได้กินข้าวเช้าเด้ มันบ่อยากอะแหม บ่ได้ลดหุ่นเด้อจ้ะ มันบ่อยาก มันบ่รู้สึกว่ามันบ่อยาก มันบ่หิวอะ มันบ่หิว เออ บ่หิวเลย บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง ลูกบ่อยู่หรือว่าบ่มีหมู่ก็บ่รู้นะคะ นี่ล่ะพี่น้อง เหงาหงอย หมู่ก็มีนะพี่น้อง ก็สิไปกวนเขาตลอดก็บ่ได้เด้ค่ะนะคะ ห่างๆกันก็ดีคือกันพี่น้อง เออ โดนๆไปหากัน มันก็คิดฮอดกันนะคะ ผู้ใดมาเผาไฟอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ บรรยากาศ มื้ออื่นก็แดดเด้จ้ะ นี่ก็เริ่มสิหนาวแล้วเด้พี่น้อง เดือนหน้านี่ก็เริ่มหนาว มันหนาวแล้วล่ะพี่น้อง แล้วก็เห็ดก็วายแล้วนะคะ เห็ดก็วายแล้วนะคะ เริ่มหนาว เริ่มเย็นแล้วนะคะ ตี๋มายก็สิบ่ได้ขับมอเตอร์ไซค์แล้วเด้ ถ้าพอมันหนาวบ่ ถ้าหนาวหลายๆเนี่ย ถนนมันก็สิลื่นนะพี่น้องนะคะ ต้องระวังไว้นะคะ เฮาต้องเซฟ เฮาต้องเซฟเฮานะคะ งานก็ขอให้เข้ามาหลายๆ แต่ว่าเดือนหน้านี่ตี๋มายสิไปเฮ็ดงานอยู่ร้านไทย ร้านพี่ไก่นะคะ ร้านเอเชีย ไปซอยเพิ่นค่ะ เพราะว่าลาวสิกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิกลับเมืองไทย2 อาทิตย์นะคะ ตี๋มายก็จะไปซอยลาววันอังคารวันพฤหัส แต่ก็เดี๋ยวถามลาวเบิ่งก่อนนะคะ ว่าลาวจะให้เฮ็ดเพิ่มบ่หรือจั่งใดนะคะ อันนี้ก็ซอยๆ ลาวนะคะ เพราะว่าลาวบางคนก็ผิวเผินเนาะ บางคนก็เบิ่งว่าลาวนั่น แต่สำหรับตี๋มายเพิ่นว่า ตี๋มายว่าเพิ่นนิสัยดีเด้อค่ะ บางคนบ่รู้ บางคนบ่ได้สุงสิง บ่ได้เว้ากับเพิ่น แต่ว่าเพิ่นธรรมดาพี่น้อง ธรรมดาคืออะไร ก็คือเขาเป็นเถ้าแก่เนี้ยเนาะ มันก็ต้องมีเข้มมีงวดกันบ้าง ลูกค้ามาซื้อหรือว่าผู้ใดเอาของไปก็ต้องมีการอันนั้นแน่แม่นบ่ล่ะค่ะ จั่งซั้นเฮาสิขาดทุนนะคะ เพราะว่าเฮามาเปิดธุรกิจอยู่นอร์เวย์บ่แม่นว่าถูกๆ เด้พี่น้อง มันแพงกว่าอยู่นอร์เวย์ มันแพงกว่าเมืองไทย แล้วภาษีก็แพงมากเลยนะคะ เอาสมมุติว่าคุณขายได้ล้านหนึ่งเนี่ย คุณจ่ายภาษีไปแล้วครึ่งหนึ่งเด้พี่น้อง ดีบ่ดีจ่ายหลายพร้อมนะคะ แต่ก็มีบางร้านนะ บางร้านเขาก็หลีกเลี่ยงนั่นแหละ คือไม่ให้ยอดเงินมันเยอะอะ เอาง่ายๆ คิดว่านะคะ คิดว่าก็มีคนเฮ็ดอยู่นะ แต่ว่าตี๋มายก็บ่รู้ว่าไผนะคะ แต่ตี๋มายก็ยัง ตอนขายใหม่ๆ ตี๋มายก็ยังหลีกเลี่ยงภาษีนะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเฮาย่างไปฮอดพุ้นเฮาก็เลี้ยวกลับเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยบรรยากาศดี วิวสวยพร้อม เบิ่งนะคะพี่น้องพุ้นน่ะ ว้าย บรรยากาศงามหลาย ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ หายหน้าหายตาไป งานหลายค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดงานเช้า เฮ็ดสองรอบน่ะ วิ่งสองงานน่ะ เช้าแล้วก็เย็นนะคะ เช้าแล้วก็เย็น อุ้ยเรือ เดี๋ยวซูมให้นะคะ เรือ เรืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งฝั่งนู้นกัน นี่ ตรงเนี้ยใกล้ๆ เดี๋ยวเราตี๋มายก็จะเดินกลับแล้วนะคะ ไฮไฮ ญาติพี่น้องพ่อตี๋น้อยนะคะ เขาเจ้ามีฟาร์มมีหยังนะคะ บางคนเขามีเงินเด้พี่น้อง เขามีเงินเขาประหยัดนะ ฝรั่งเนี่ย เขามีเงินเขาประหยัด โอ้ ครึมๆ มาแล้วสิตกอีกบ่น้อ หรือจั่งใด อากาศเริ่มเย็น เริ่มหนาวแล้ว เดือนหน้านี่ก็เริ่มค่ำเร็วนะคะพี่น้อง เริ่มค่ำเร็ว เดือนหน้าก็ตุลาก็ออกพรรษาเนาะ ตี๋มายก็บ่รู้ว่าสิได้ไปปฏิบัติธรรมบ่เด้อค่ะ อยากไปอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ เรือ โอ้ บรรยากาศดีแท้เนาะ บรรยากาศดีจังเลย เย็นสบาย สวยไหมคะ มอเตอร์ไซค์หรืออะไรเอ่ย ป่านะคะ เขาเจ้ามาตัดป่าแล้วเด้ บ่รู้ว่าปีหน้านี่สิมีเห็ดบ่ละค่ะ เห็นบ่ เขาเจ้าตัดเบิดเลยค่ะ บ่รู้ว่าอิหยัง ฟาร์มเขาเจ้าเนาะ ฟาร์ม แล้วก็ถ้าซื้อบ้านก็ต้องซื้อหมดเลย มันเป็นอย่างนั้นนะคะ แบ่งขายไม่ได้ ถ้าซื้อก็ได้ฟาร์มไปด้วยเลยนะคะ เอาบรรยากาศมาเบิ่งนะคะ นี่ ไป เฮากลับบ้านเฮา ย่างไปทางพุ้นบัดนี้นี่นะคะ โอ้ย พี่น้อง คุณยายนี่ก็จอบเบิ่งตี๋มายดีๆ คุณยาย <laughs> คุณยาย บางคนเขาก็อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า มีแต่วัยรุ่นสมัยนี้แหละ รักง่ายเบื่อเร็วนะคะ อย่างเช่น ตี๋มายเป็นต้น <laughs> ซ่างมันเถาะนะ ซุมื้อนี้ความรักมันกินบ่ได้พี่น้อง เงิน ผู้หญิงน่ะ ต้องมีเงิน ขาดผัวไม่ตายค่ะ เอาจริงๆ ถ้าขาดเงินเนี่ยตายแท้ละพี่น้อง ตายตั๋ว ลูกเต้าสิกินหยัง คนที่ถ่าเฮาอยู่บ้านสิเฮ็ดหยัง แม่นบ่ค่ะ ตายค่ะ ตายอย่างเขียด เพราะเฮามีลูกเด้พี่น้อง ชีวิตมันต้องใช้เงิน ผู้ใดว่าเงินมันบ่แม่นทุกสิ่ง บ่แม่นเด้อ เอา คุณเจ็บคุณป่วยคุณก็ต้องไปหาหมออยู่เมืองไทยเนาะ แต่ว่าตี๋มายเนี่ยฟรี ฟรี แต่ว่าก็มีจ่ายค่ายาอยู่นะ ยาไม่ฟรีนะคะ แต่ไปหาหมอเนี่ยฟรี <laughs> โอเคนะคะทุกคน ตี๋มายก็อย่าลืม จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายโนเวย์นี่เด้อค่ะ นะคะ ผิดพลาดประการใด ตี๋มายก็ขอโทษขออภัย แล้วก็ขอให้ FC นะคะ ทั่วโลกนะคะ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ตลอดปี ตลอดชาติตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ คิดหยังหวังหยังกะขอให้สมความปรารถนาเด้อพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ตี๋มายก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ